เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบจริยธรรมหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เนื่องจากเห็นว่ามีการควบตำแหน่งที่มากกว่านายกรัฐมนตรี อันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอาจขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 มาตรา 19 และประมวลจริยธรรมนักการเมืองเพราะเป็นการควบตำแหน่งถึง 3 ตำแหน่ง คือ นายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการทหารบก และหัวหน้าคสช.ทำให้ไม่สามารถแยกการทำหน้าที่ออกจากกันได้ จึงเห็นควรให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนต่อไป นอกจากนี้ยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นในฐานะหัวหน้าคสช.เป็นผู้แต่งตั้งสนช.ขึ้นมาทำหน้าที่ แต่สุดท้ายสนช.กลับเสนอผู้ที่แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองจึงไม่ต่างจากการตอบแทนกัน ดังนั้นหากจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริง ก็ควรที่จะต้องลาออกจากหัวหน้าคสช.เสียก่อน นายศรีสุวรรณยังกล่าวด้วยว่า ส่วนตัวจะขอทำหน้าที่ตรวจสอบความไม่ถูกต้องทางกฎหมายในทางการเมือง และจะไม่ขอรับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.แน่นอน เพื่อให้เกิดการทำงานที่เป็นกลางอิสระไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน